ช่างกลับไปหมดแล้ว ช่างกลับไปหมดแล้ว เอาสีอื่นมาปลูกบ้าง โตหรือตายก็ช่างมัน ปลูกไปงั้นแหละ ปลูกไปงั้นแหละ ปลูกเป็นความสุข ปลูกเป็นความสุข สำหรับเรา ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะคุณพี่ๆแม่ๆทั้งหลายเห็นไหมมันรู้เรื่องไหมมันเอาดินรองหลุมก่อนนะ มันจบอะไรเกษตรมานะเนี่ย มันรู้นะด้วยการเอาปุ๋ยรองก้นหลุมเห็นไหม เห็นปะล่ะมันรู้เรื่องนะ อากาศดีค่ะ วันนี้6 โมงจะ6 โมงแล้วแบบ แสงยังแบบ แสง อุ้ยต้นนี้สวยต้นนี้ดอกสวย แสงนวลนวล ชวนอุ้ยต้นนี้สวยมาก ต้นนี้ดอกสวยเวอร์ อุ้ยดอกสวย ดอกสวยอ่ะ
ไม่รู้เลยนะ
กุหลาบค่ะกุหลาบเราเด้อ กุหลาบเราเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป เอาดินโรยที่เอาดินเนี่ยลงเลยดินเรามีเยอะ
เอาไว้ก่อน
กุหลาบส้มใช่ค่ะแต่มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> หาเรื่องปลูกไปงั้นแหละ เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ปลูกตัวนี้อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง ปลูกไปงั้นแหละค่ะทุกคนอยู่เฉยๆ หาเรื่องให้ตาทำงานเฉยๆไม่มีอะไรทำ
ถึงวาน
ให้น้ำทุกวันตอนนี้ไม่ต้องให้เลยเมื่อวานอุตส่าห์รดน้ำต้นไม้ทุกคนรู้ไหมเมื่อวานดิฉันรดน้ำต้นไม้อะ เมื่อวานรดน้ำต้นไม้นะสรุป กลางคืนมาโอ้โหพายุเข้าฝนตกหนักมากเมื่อคืน ฝนตกแบบ รุนแรงบอกเลย บอกได้คำเดียวว่ารุนแรง เมื่อคืนฝนตกช่ำเลย ที่บ้านกว้างค่ะมีให้ทำกิจกรรมเยอะแยะ ที่บ้านกว้างมาก นี่เห็นไหมมันปลูกของมันสวยนะนี่เห็นไหมล่ะ ทุกคนนี่สวยมาก ดูสิ อ้ายดอกไม้สวยมาก ร่มรื่นชื่นใจตรงนี้จะเป็นสวนหน้าบ้านค่ะต่อไปเดี๋ยวจะล้อม เอาอิฐแดงล้อม ก่ออิฐแดงล้อมแล้วก็เทดินเอาดินดีมาลง ให้มันสวยไปเลยให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไป ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไป เดี๋ยวอิฐแดงลง ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไป ใช่กุหลาบสีนี้สวยมากดอกสวย ให้มันอยู่นี่ค่ะมันจะได้มีแบบต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นไม้ต้นใหญ่ เป็นพี่เลี้ยงให้นางไง ให้มันเป็นพี่เลี้ยงให้นาง ไปเก็บถุงทิ้งก่อน ตรงนั้นแหละต้นหนึ่งได้เลยตรงเนี้ยตรงปุ๋ยนั่นแหละตรงถุงปุ๋ยนั่นแหละ ปลูกไปค่ะงามๆโอ้ตรงนั้นจะเป็นทราย ดีดินดี น่าจะดินต้นไม้ด้วยนะ
ยืนต้นไม้
อันนี้ตะแบกค่ะตะแบกบานแล้วร่วง ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วง เขียว ชม ลิงลิงละงม เนี่ยเคยฟังเพลงไหม พี่ปล่อยน้องให้ต้องคนเดียว ชุบ นี่ ร้องเพลงเหมือนจะขาดใจตาย ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงอันนี้ก็ทำนั่งร้าน ทำนั่งร้านเพื่อจะใส่อันนี้ใส่แผ่นอันนี้เวลาเขาจะฉาบ มันจะได้อยู่ เวลาเขาฉาบปูน ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ทุกอย่างก็เกือบจะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้ว ติดตะข่ายใช่ค่ะ ติดตะข่ายกับทำข้างหลัง นี่ข้างหลัง <laughs> ขาดใจตายใช่ เหมือนจะขาดใจตาย ตรงนั้น เดี๋ยวตรงนี้สักต้นหนึ่งเด้อตาเอ้ยนี่ โซนนี้
ไม่เอาไปปลูกไว้ตรงนู้นบ้าง
นะก็เอาตรงนี้สักต้นหนึ่งตอนนี้เหลือกี่ต้นเนี่ยยังเหลืออีก3ต้น เดี๋ยวไปปลูกแต่ตรงนู้นจะขุดยากนะ ตรงกลางเดี๋ยวขุดเดี๋ยวปลูกไว้ตรงกลางตรงนี้สัก2ต้นกลางต้นไม้2ต้นเนี่ย ตะแบกบานแล้ว ลุงสีม่วง นี่ นี่นี่นี่ อันนี้กำลังจะ ใส่แบบ เพื่อเทคาน อันนี้ก็อีกงานหนึ่งค่ะเนี่ยใส่แบบเทคาน ใส่แบบเทคานจ้ะ นี่ ห้องเก็บเสื้อผ้า อันนี้ต่อเติมเพิ่ม <laughs> เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าค่ะ ทุกอย่างโอเคทุกอย่างดีมาก คานใหญ่ต้องคานต้องใหญ่ค่ะเพราะว่ามัน ต้องสูงเพราะว่าระดับมันจะต้องเท่ากันกับอันเดิม ระดับมันต้องเข้ากับอันเดิม พื้นมันจะเท่ากันเลยดิฉันทำพื้นเท่ากันเดี๋ยวเขาก็เทใส่ดินแล้วก็เทปูน ระดับต้องเท่ากัน เรือนหอ เรือนหอรอรัก นี่ ตรงนี้ที่งานงอกขึ้นมา ที่งานงอกขึ้นมาค่ะเป็นส่วนนี้ <laughs> งานงอกนูน มันไม่ใช่บ้านแต่มันคือบ้าน บ้าไม่ถึง100 ล้านหรอก บ้านต่างจังหวัดไม่ได้ต้องสร้างแพงขนาดนั้น บ้านต่างจังหวัดไม่แพงขนาดนั้นจ้า โอ้โหมีแมงมุม มีแมงมุมขยุ่มหลังคาอยู่ข้างในนี่ แมงมุมโอ้ยมันมีไข่มันด้วย มีไข่มันด้วย ให้มันไปอยู่ที่เดียวกันซะอย่าให้มันอยู่ ใต้โคนต้นไม้มันไม่สวย เดี๋ยวต้องทำห้องเก็บพวกกระถางพวกอะไร นี่ให้มันมาอยู่ตรงนี้ มันจะได้ อยู่เป็นที่เป็นทาง ไม่งั้นอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางไม่สวยเลย อยู่ไปไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง มันจะไม่สวยไม่งาม นี่ อึ๊บ อันนี้ที่ใครไม่รู้ทิ้งไปก่อน ที่ใครก็ไม่รู้นะคะทิ้งไปเลย นี่ ไม่ต้องสนใจเพราะว่าไม่ใช่ที่เรา <laughs> โอ้ย ระวังเจ้าของว่าเจ้าของเขาคงไม่ว่าดิฉันหรอก ระวังเจ้าของเขาคงไม่ว่าดิฉันหรอกนี่ทิ้งมันไปเลย นี่ เสียงหอบ <laughs> หอบจริงจัง เนี่ยถึงบอกไงถ้าไม่เดินน่ะไม่ได้เลยทุกคนถ้าสมมติว่า ไม่เดินแล้วขี้เกียจนะมันจะแบบมันจะไม่อยากเดินไปเลยถ้าเราแบบขี้เกียจนะกินแล้วนั่งแล้วนอนอย่างเดียวอะ ดิฉันก็เลย จำเป็นที่จะต้องถึงเหนื่อยก็เราต้องเดิน ต้องเดินต้องอะไร ตรงนั้นสักต้นได้ไหมเนี่ยตรงกลางตรงนั้น เออใกล้ไปออกมาอีกออกขยับออกมาทางนี้อีก นี่เดี๋ยวจะเอาอิฐแดงล้อม ก่ออิฐแดง เดี๋ยวจ้างช่างก่ออิฐแดง ล้อมแล้วก็เทดินให้มันสวยๆให้มันเป็นเนินสำหรับที่ ปลูกต้นไม้ไปเลย ให้มันรู้เรื่องไป ให้มันเป็นสัดส่วนของเรา ทุกอย่าง ต้องเป็นสัดเป็นส่วน แบบนี้เขาเรียกว่าอาณาจักร ก็ที่เราค่ะเราจะทำอะไรก็ได้ เป็นที่เราเป็นบ้านเราเราอยากจะปลูก สิ่งอันใด มันก็เป็นสิทธิ์ของเราเพราะเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน มีสิทธิ์ที่จะปลูกสร้างสิ่งใดก็ได้ เนี่ยรถขนไปทิ้งรอบนึงแล้วนะ เดี๋ยวใกล้เสร็จก็ต้องขนไปทิ้งอีกรอบนึง ไม้ล้อมก็ราคาแรงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันต้นใหญ่ดิฉันซื้อมาเขาเหมามาต้นละ 35,000 เอามาส่งจาก ที่ไหนนะ 35,000 เอามาส่งจาก อุบลราชธานี เก็บเชือกทิ้ง ไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบเห็นขยะ คนไม่ชอบเห็นขยะเลยมันไม่สวย 6 โมงแล้วแป๊บเดียวทุกคน หมดไปอีกหนึ่งวัน หมดไปอีกหนึ่งวัน6 โมงแล้ว เห็นไหมมีกล้วยมงกล้วยไม้แขวนสวยๆเก๋ๆ เก๋ๆ บ้านเสร็จคงจะสวยมากขอบคุณค่ะ ไม่เสร็จก็สวยอยู่นะ ไม่เสร็จก็สวยอยู่นะ วันนี้ช่างไฟไม่ได้มา ไม่รู้ว่า เขาทำถึงสเต็ปไหนละ พื้นที่กว้างมากเดินเหนื่อยอ่ะบอกเลย เดินเหนื่อยนะคะบอกก่อน เงียบสงบ บ้านก็สะท้อนรสนิยมของเจ้าของบ้านนะคะ บ้านน่ะเป็นตัวสะท้อนรสนิยม ของตัวเจ้าของบ้านได้เหมือนกันฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันดี อย่าให้มันเสียยี่ห้อความเป็นแพรรี่ ออกแบบเอง เพราะว่าเป็นคนเลือกแบบให้สถาปนิก แล้วก็บอกความต้องการเขา ว่าเราต้องการอะไรบ้างกับบ้านหลังนี้ พื้นที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่กี่ห้อง กี่ห้อง นี่เห็นไหมนี่ ดูไฟก็รู้โอ้โห นี่ดูไฟก็รู้ ดูไฟซะก่อนอันนี้ตู้ไฟนี่ นี่สายไฟ เต็มบ้านไปหมด สายไฟเต็มบ้านไปหมดดูท่อซะก่อน ดูท่อซะก่อน ดูไฟดูน้ำซะก่อนอลังการแค่ไหน เฉพาะไฟเฉพาะน้ำนี่ นี่ตู้ไฟจะอยู่ตรงนี้นี่ตู้ไฟอยู่ตรงนี้ ไฟทั้งหมดทั้งมวลในบ้านจะสุดท้ายจะมาอยู่ตรงนี้ตู้มันระบบสั่งการอยู่ตรงนี้ อยู่ในครัวอยู่ในห้องครัว อลังการ ดาวล้านดวง ทำกับบริษัทหมดค่ะไม่ใช่เหมาเหมาไม่เหมาไม่เหมาทำกับบริษัทไปเลยแล้วบริษัทเขาก็ไปจ้าง เขาก็ไปเหมาช่างอีกทีหนึ่งเขาก็จะมีช่าง คนละทีมกันช่างก่อฉาบช่างโครงสร้างก่อฉาบ ก็จะมาประมูล เหมาเขาอีกทีหนึ่งว่าทั้งหลังเนี่ยเขาเอาเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่เขาไปคุยกัน ไม่เกี่ยวกับเราเราก็ตกลงกับบริษัทอย่างเดียวว่า บ้าน ราคาเท่านี้ตารางเมตรละเท่าไหร่ อะไรวัสดุเกรดไหนบ้างให้อะไรเราบ้างก็ว่ากันไป ทำออกมาให้มันตรงสเปคอย่างเดียว แล้วก็มีส่วนลดอะไรบ้าง ดิฉันมีส่วนลดอยู่นะได้ส่วนลดเกือบตั้ง500,000นะ ได้ส่วนลดพวกกระบงกระเบื้องอะ ของบรรพบุรุษไทย เพื่อชาติไทย ไอตา เห็นไหมล่ะทุกคนไว้ต่อไปอยู่นี้ก็เรียกมันได้ สามัคคี ทำแอร์ติดเพดานค่ะ บ้านแบบนี้แอร์อย่างนี้มันไม่สวย ทำแอร์ติดผนังเลย ทำแอร์ติดผนังเลย ก็น่าจะหลายแสนอยู่แหละเตรียมตังไว้อย่างเดียวตอนนี้ กุหลาบละเด้อพอแล้ว อันนี้ห้องนอนคุณแม่นะคะห้องนอน ของดิฉันค่ะ ห้องนอนกระเทยเป็นห้องนอนของกระเทย เนี่ยทุกคนดิฉันมีทุกมุมอันนี้ก็มุมสวยทุกมุมบ้านดิฉันน่ะอันนี้เป็นมุมจากห้องนอน เอาไปปลูกตรงนู้นบ้างไปลูกไป เอาไว้ตรงกลางไอ้ระหว่างสองต้นนั้นน่ะ บ้านใหญ่ขนาดนี้หากันเจอไหมบ้านใหญ่ดีแล้วค่ะมันจะไม่มีปัญหาระหว่างการใช้ชีวิตเพราะว่าไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันเอาจริงๆดิฉันอยู่บ้านเก่าดิฉันก็ ต่างคนต่างอยู่นะคะ พ่อเขาก็อยู่หลังบ้านอยู่ในครัวไป แม่เขาก็อยู่หน้าบ้านบ้างดิฉันก็อยู่ห้องโถงห้องนอนบ้าง บ้านต้องมีพื้นที่ค่ะเพราะว่าคนเจนต่างกันมันจะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน บางทีคนแก่เขาก็นอนเร็วเขาอยากอยู่เงียบๆของเขาไปอะไรไป อย่างเงี้ย ทีเขาก็อยากนอนกลางวันบ้างอยากทำอะไรบ้างของเขา มันต้องมีพื้นที่ ยิ่งมีพื้นที่เยอะยิ่งดีค่ะ บ้านอ่ะมันจะได้แบบ แต่ละคนก็แบบ ได้มีมุมพักผ่อนของตัวเอง แล้วก็เราก็มีโซนพื้นที่ตรงกลาง พื้นที่ตรงกลางอันนี้ที่อันเนี้ยที่เพิ่มอันนี้ตรงนี้สร้างเพิ่มค่ะ ห้อง ขอเลยให้เขาทำ บ้านเก่าน่าอยู่ค่ะบ้านเก่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ เพียงแต่ว่าพื้นที่มันใช้สอยมันไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตแค่นั้นเอง บ้านเก่าดีมากเลยไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยบ้านเก่า ดีมากเพียงแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยมันน้อยมันไม่เพียงพอ เพราะว่ามันดิฉันมีพื้นที่เฉพาะแค่ตัวบ้านเลย ที่รอบข้างมันไม่ใช่ที่ดิฉันนี่ ที่มันไม่พอถ้ามันมีที่เยอะดิฉันก็ไม่สร้างหรอกดิฉันก็ไม่ทำใหม่หรอก ที่มันไม่พอ พื้นที่มันน้อย ตรงนี้เลยจบจบ6 ไร่จบจบเลย6 ไร่จบจบตรงนี้6 ไร่จบจบ น้องแพรรี่คนสวยอ่านเม้นพี่อ้ำหน่อยค่ะ พี่ขอกำลังใจวันนี้ขอนแก่นฝนตกทั้งวันทำไมคะทำงานไม่ได้หรือว่าน้ำจะท่วมหรือว่ายังไงคะคุณพี่อ้ำฝนตกทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงหรือว่าน้ำท่วม หรือว่าน้ำท่วมตรงนี้ลมเย็นมาก ลมเย็นมากทุกคนบ้านดิฉันไม่ร้อนนะ ลมเย็นเลยทุกมุมเลยลมฉ่ำ อ๋อทำงานไม่ได้สู้ๆนะคะ สู้ๆ เก็บอันนี้ทิ้งก่อน เก็บอันนี้ ตามเก็บอันนี้ให้ตาก่อน หาที่ยังไงเนาะมันไม่ใช่มันเป็นที่บรรพบุรุษค่ะมันเป็นที่เก่าแก่ของบรรพบุรุษไม่ได้หาเลย ก็คนเฒ่าคนแก่เขาก็มาอยู่ที่จริงมันแต่ก่อนมัน พูดตรงๆตรงนี้แต่ก่อนกันดารนะคะไม่มีใครมาอยู่เลยเพราะว่ามันติดเขา ไฟฟ้าก็ไม่มีแต่ก่อนนะแม่เล่าให้ฟังแต่ก่อนไฟฟ้าไม่มีเลย พอตกกลางคืนมาน่ากลัวมากมืดมาก เวลาแม่จะเดินแม่จะมาบ้านทวดเนี่ย ต้องอ้อมแบบเนี่ยอ้อมแบบริมเขาตรงนี้อ้อมมา ขึ้นมาตรงเขาไม่ได้มันมืดมันเป็นป่าเลยแต่ก่อนตรงเนี้ย แต่ทุกวันนี้มันตัดถนน มันเจริญเพราะว่าเขาตัดถนนเพื่อเข้าสุสาน ต้องขอบคุณคนจีนนะคะเพราะว่าคนจีนเขามาดูที่แล้วมันมีที่ที่เหมาะสำหรับการสร้างฮวงซุย นะคะหลุมฝังศพคนจีนน่ะเขาก็สร้างแล้วที่ตรงที่เขาสร้างอ่ะ ก็เป็นที่ของทวดดิฉันด้วยนะเขาขาย100,000สมัยก่อนน่ะ เขาซื้อ100,000คนจีนเขาซื้อเจ๊กเขาซื้อไป100,000เขาก็เลยขายให้แล้วก็เลยได้ประโยชน์คือเขาก็ขอทางเข้ามาตัดถนนเข้ามา เพื่อเขาจะไปกงซุย มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเจริญขึ้น ไฟเข้าอะไรเข้าแต่ถ้าแต่ก่อนที่ตรงเนี้ยไม่มีใครอยากมาอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นเขา มันมีแต่ป่า ไฟก็ไม่มี เดินทางก็ลำบาก มันต้องเลาะตามแนวคันนาข้างล่างมา ป่ารกมากแต่ก่อนน่ะ มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ตอนนี้คือแบบมันไม่ได้ดูน่ากลัวแล้วมันมี ที่ทางมันเจริญ ที่ทางมันเจริญ เข้าใจไหมคะทุกคน เดี๋ยวเอานี้ไปให้ตะก่อน คาเฟ่อยู่ที่ใหม่นู่นค่ะ เนี่ย เอานี่ไปใส่ขยะด้วยเด้อ โอเค number one โอเค number one บรรยากาศดีมากดีทุกมุมเลยทุกคนนู่น มองลงไปข้างล่างก็มีบ่อน้ำส่วนตัว แต่วันนี้น้ำขุ่นอีกแล้วเพราะเมื่อคืนฝนตก มีบ่อน้ำส่วนตัว มีสวนส่วนตัว มีบ้านสวนส่วนตัว ไม่วุ่นวายกับใครจ้า ไม่วุ่นวาย กับใครทั้งสิ้น อยู่ของเราไป รั้วรอบขอบชิด รั้วรอบขอบชิดค่ะ รั้วรอบขอบชิด เดี๋ยวรดน้ำให้มันหน่อยเพราะว่าเพิ่งซื้อมา ลดหน่อยลดหน่อยลดหน่อย เพิ่งซื้อมา ไม่มีไม่เรียกว่าคนใช้ ไม่มีคนใช้ค่ะ ไม่มีคนใช้ค่ะบ้านดิฉัน ไม่มีอยู่กันแบบพี่น้องอยู่กันแบบญาติพี่น้อง ไม่มีคนใช้ค่ะเพราะเราไม่ได้เป็นเจ้านายเขา อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆ นี่อ่ะลดไปหน่อยลดให้มันชุ่มๆเลย รอบๆเป็นป่ายางค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ 2,000 กว่าคนอย่าลืมเด้อ 2,000 กว่าคนยังไงอย่าลืมกดติดตาม เห็นไหมตะมัน เลิศนะมันปลูกต้นไม้ได้ ลดให้มันชุ่มๆแค่นั้นเอง ลดให้มันชุ่มๆกล้วยไม้แคทริยาสวยมาก ซื้อมาต้นละ200ซื้อมาต้นละ200อันนี้ยังจิบจิบนะทุกคนเดี๋ยวรอดิฉันมาอยู่นะ ดิฉันบอกเลย เดี๋ยวรอดิฉันได้มาอยู่ก่อนดิฉันบอกเลยที่กว้างขนาดนี้ดิฉันปลูกต้นไม้ฉ่ำ บอกเลย บอกเลย เดี๋ยวเอาดินลงใหม่อีกรอบนึง ปลูกต้นไม้ฉ่ำกว่านี้ อันนี้แค่แบบ ทดลอง อันนี้แค่แบบทดลอง นี่เห็นไหม ปลูกไป นั่นแหละ บรรยากาศดี อ่ะ ว้าย ฝักมรกตอ๋อต้นนู้นเหรอคะ โอ้ยที่บ้านสวยกว่านี้ที่บ้านสีดำฝักมรกตสีดำ อันนี้มรกตธรรมดาอันนั้นฝักมรกตธรรมดาถือว่ายังไม่สวยนะ เป็นฝักมรกตธรรมดาใบเหลืองอีกต่างหาก ไม่สวยค่ะต้นที่บ้านสวยกว่านี้เดี๋ยวจะเอามา เดี๋ยวจะเอามาตาเก่งมาก ใช้ได้ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ อยู่กับแพรรี่ก็ต้องทำได้ เป็นลูกมือ เป็นไม้เป็นมือให้เราได้ เนี่ย คนเขมร สูบบุหรี่กันจัดเหลือเกิน สูบบุหรี่เยอะไม่ดีนะทำร้ายสุขภาพ อายุจะไม่ยืน มีแต่ซองบุหรี่เอ้ยเอา มีแต่ซองบุหรี่